สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าทุกคนทุกท่านนะครับ หกนาฬิกา นะครับ ห้าสิบสี่นาทีนะครับหลวงตาท่านได้เวลาจาริกธุดงค์นะครับ ออกจากวัดเขาแหลมนะครับยามเช้านี้นะครับ
ถ่ายใกล้ ไม่ได้
ครับสวัสดียามเช้าสวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนมกรา นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านก็ได้จาริกธุดงค์ออกจากวัดเขาแหลมแล้วนะครับเนี่ย ยามเช้าเช้านี้นะครับ
ช่วยแอบนิดนึงครับ อย่าขวางทางครับพี่ผู้หญิงครับ แอบครับช่วยแอบครับพี่หลบเลยครับพี่ไม่เอาครับน่าเกลียดพี่ พี่ครับขอสุภาพนิดนึงนะครับความกรุณานิดนึงนะครับ
เฉียงเฉียงก็ได้ลูกเฉียงเฉียงก็ได้เนาะ เฉียงก็ได้ลูกเฉียงเฉียง เมื่อเช้า
สาธุสาธุครับผมสาธุครับ สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าๆนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่นะครับ ช่อง YouTube ตั้มดำอ่าช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ ไลฟ์สดนะครับช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่น นะครับ เสียตั้มเจนีนะครับก็สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เช้าเช้านะครับ
ลงไปแล้ว
สามเณรพราหมณ์ เมื่อคืนสามเณรพราหมณ์ท้องเสียครับ
พวงมาลัยเก็บไว้ไหว้พระที่บ้านนะครับน้ำจอดได้ครับ น้ำเจ้าก็จอดได้นะครับอ่า พวงพวงมาลัยเก็บไปไหว้พระที่บ้านนะครับผม เอาไปห้อยรถดีนะครับพวงมาลัย
สวัสดีปีใหม่นะครับ ยามเช้าๆนะครับ
ต่อเลยครับสระน้ำ โอเค จะดับ
<laughs>
ไหมเป็นสองช่องเลยไหม
หายท้องเสียยังครับเนน หายแล้ว เมื่อคืนท้องเสียใช่ไหมเดินไปเดินมาเมื่อคืนนี่ โอ้ตั้งหลายรอบ <laughs>
พวงมาลัยเก็บไปไหว้พระที่บ้านนะครับ
เมื่อวานดูอยู่
ขอบคุณครับผมพี่
น้ำเอาไปขันน้ำมงคลได้นะครับขวดหนึ่งก็ได้ครับ
สวัสดีลุงชัยนะครับ สวัสดีพี่ เอ่อหน่อยนะครับ
จอดได้นะครับพวงมาลัยเอาไปไหว้พระที่บ้านนะครับ
<laughs> สาธุสาธ
ขึ้นถนนุแล้วตามทันไหมเนี่ย ว้าย
สวัสดีพี่เหมยหมิงนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
ครับผมฟัง
สาธุสาธุครับ ครับเดี๋ยวนี้หลวงตาท่านก็จะได้ธุดงค์ มาถึงถนน ลาดยางแล้วนะครับ นี่ก็ผ่านหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เขาแหลมนะครับอำเภอชัยบาดาล นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ
แล้วคือภาษา ภาษา
สาธุสาธุครับ
ก็คือห้า เป็นห้ารูปนะครับที่เดินธุดงค์วันนี้เนื่องในวันปีใหม่นะครับ
ก็ ตำบลเขาแหลมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ
ท่าน ก็คือเทศบาล เป็นห้าห้ารูปที่จาริกธุดงค์ในวันนี้เนี่ย เป็นเลขมงคลให้กับ คนไทยนะครับซึ่งได้เห็นว่า คนไทยทั่วโลก ก็ขอให้ พี่น้อง ชาวไทย ที่ได้เห็นภาพ นี้ได้
อ่าได้ช่วยเหลือมาช่วยคุยสวัสดีครับครับ อ่าเดี๋ยวพูดทางนี้แล้ว
ฝั่งนี้ก็เป็นอ่าโรงเรียนนะครับโรงเรียน บ้านเขาแหลมนะครับ โรงเรียนบ้านเขาแหลม
เอาพวงมาลัยเก็บไว้บูชานั้นนะครับ น้ำดีมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ
ครับช่วงนี้ก็ปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับ ก็อากาศหนาวๆนะครับยามเช้า
ถวายหมดเนาะ
อากาศหนาวๆ
ใจเย็นนะ
จะไม่ทันหน้าบ้านเจ้าของแล้วสิจะไม่ทันหลวงพ่อ
อ๋อไม่ต้องเดินไกลหน่อยละแม่แต่อยู่ใกล้หลวงพ่อนะเดินออกห่างหน่อยแม่
ตำบลเขาแหลมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้องญาติธรรม นะครับ ปีใหม่อยู่ที่ลพบุรีนะครับ วันนี้ นะครับ
แม่จะไปรอหน้าบ้านเหรอหน้าบ้านเขาอยู่นู่น
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ